สองราศีคนโสด ใครเข้ามาจีบช่วงนี้ให้เชิดใส่ไว้ก่อนเลย มีเกณฑ์เข้ามาหลอกมากกว่ารักจริง คือราศีไหนไปดูดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนความรักคนโสด ระวังโดนหลอกจากผู้ไม่หวังดี ทางที่ดีควรตามคนให้ทัน ราศีสิงห์ความรักคนโสด ระวังจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา และเหมือนจะมาหลอก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า